ร้อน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 อุ้ย สวัสดีครับ <coughs> พบกันเช่นเคยครับกับพี่หมอก้องและรายการเปิดโลกนิทานอัจฉริยะฟันน้ำนมเป็นประจำที่นี่ที่เดียวเลยครับ <laughs> เปิดรายการมาก็บ่นร้อนตั้งแต่เริ่มรายการเลยนะฮะขอโทษทีครับแต่มันช่วยไม่ได้ก็มันร้อนขนาดเนี้ย โหไม่รู้จะร้อนอะไรกันนักหนานะครับไม่ปรึกษาเลยว่าเหงื่อจะแตกทันอากาศอุณหภูมิขนาดนี้ไหมนะครับ แต่ก็นะเมืองไทยทำไงได้ครับร้อนร้อนนะถูกแล้วถ้าหิมะตกสิถึงเขาว่าแปลกนะครับ <laughs> แต่ด้วยความที่ร้อนแบบนี้ครับก็เลยคิดถึงเมนูเมนูหนึ่งขึ้นมาได้แล้ววันนี้จะมาทำกันด้วยและเป็นการรวมตัวของสุดยอดอาหารที่ พี่หมอก้องชอบ นั่น <laughs> ก็คือ เยลลี่คือวุ้นและก็นมสดนั่นเองครับกับเมนูที่ชื่อว่าวุ้นเยลลี่นมสดครับนี่อุปกรณ์พร้อมเตรียมทำแล้วเพราะว่ามันต้องคือสีสันของอาหารเนี่ยสวยงามมากรสชาติก็ดีและที่สำคัญคือมันจะดับร้อนให้พี่หมอก้องได้ก็เลยต้องรีบเตรียมมาครับอุปกรณ์มีอะไรกันบ้างมาดูเลยครับนี่ครับ อันดับแรกคือเยลลี่ภาษาอังกฤษรู้ใช่ไหมครับเยลลี่ J E L L Y J E L L Y jelly ครับส่วนวุ้นนี่ผงวุ้นนี่ครับขาดไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ในในในอุปกรณ์ในการทำเมนูนี้นะครับแล้วก็มีการปรุงรสด้วยน้ำตาลหรือว่า sugar S U G A R sugar อ่านว่า sugar นะครับไม่ใช่ sugar นะครับ sugar ครับ และก็ขาดไม่ได้ก็คือนมสดหรือว่า milk M I L K milk นมสดนั่นเองครับส่วนอันนี้ครับ คือกะทิ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ขนมของเราเนี่ยมีความมันขึ้นมานะครับก็ใส่เติมเข้าไปได้แต่ว่าไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่เลยครับอุปกรณ์มีเพียงเท่านี้เองขั้นตอนการทำไม่ได้ยากเลยเตรียมอุปกรณ์พร้อมมาแล้วใช่ไหมเริ่มต้นกันเลยนะครับก็คือการเอาส่วนผสมของเราเนี่ยนะครับนมสดเนี่ยอันนี้พี่หมอก้องตวงมาแล้วนะในอัตราส่วนที่พี่หมอก้องจะทำก็คือเทลงไปในหม้อเลยครับนมเนี้ยจะเป็นนมรสจืดก็ได้หรือจะเป็นนมรสหวานก็ได้เป็นช็อกโกแลตหรือว่าเป็นสตรอเบอรี่เป็นรสไหนที่น้องๆชอบทำตามนั้นเลยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรสจืดเนี่ยก็อาจจะเติมน้ำตาลนิดนึงเพื่อเพิ่มรสชาติเข้าไปอย่างวันนี้พี่หมอก้องใช้นมสดนะครับก็ขอเติมน้ำตาลเข้าไปนิดนึงละกันประมาณช้อนเดียวพอใครชอบหวานมากหวานน้อยจัดเลยครับ แต่ถ้าเกิดทำให้คุณพ่อคุณแม่กินก็ไม่ต้องหวานมากเนาะ และก็นี่ครับ ผงวุ้น หนึ่งช้อนนะครับใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ไปทีเดียวเลยนี่แหละครับแล้วเดี๋ยวเราจะตั้งไฟแล้วก็รอให้มันเดือดนะครับ กะทิอย่างที่พี่หมอก้องบอกใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับอันนี้พี่หมอก้องตั้งไฟแล้วนะ อ่าพอตั้งไฟปุ๊บนะครับเราก็จะรอให้มันร้อนแล้วก็เดือดนะครับวิธีการก็คนไปเรื่อยๆอย่าหยุดคนนะครับคนไปในทางเดียวกันนี่แหละเพื่อที่ว่าวุ้นของเราเนี่ยจะไม่มีฟองอากาศเข้ามานะครับ ได้นิดนึงแล้วพี่ขอแอบใส่กะทิลงไปหน่อยชอบมันๆ ยังคนต่อนะครับ คนไปคนไปนี่เริ่มร้อนละ ก็คนไปเรื่อยๆนะครับรอให้เดือดเลยครับ พอเดือดปุ๊บเราก็ปิดไฟปิดเตาแก๊สนะครับแล้วก็พักเอาไว้ โอเค เรียบร้อยเดือดแล้วปิดไฟนะครับแล้วก็พักไว้ก่อนครับ ทิ้งไว้ก่อนรอให้มันเซ็ตตัวนิดนึงเรามาจัดการกับเจ้าเยลลี่ของเราก่อนดีกว่าครับอันนี้แอบหั่นเอาไว้แล้วคือจะหั่นเป็นรูปแบบไหนเนี่ยเอาตามที่น้องๆชอบได้เลยนะครับเป็นรูปเป็นรูปดาวเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเลขาคณิตอะไรได้หมดเลยอันนี้พี่ก็พี่หมอก้องก็ขอหั่นธรรมดานี่แหละ หั่นเป็นเป็นแว่นๆ รสชาตินี่เอาเอาที่ชอบได้เลยนะครับของพี่หมอก้องก็ไม่เลือกมากครับเอาทุกสีเลย นี่หั่นแบบนี้แหละ เดี๋ยวรอเอาไปใส่นะครับ เอาละ โอเค นี้ถ้าเกิดว่าร้อนก็อย่าอย่าใช้มือจับนะครับน้องๆอาจจะมีพลาดนิดนึงนะครับ เทลงมาที่แม่พิมพ์ของเราครับ อึ๊บ แล้วก็ จริงๆเราต้องรอให้มันเซ็ตตัวนิดนึงนะครับให้มันให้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 มันแข็งขึ้นมานิดนึงนะครับเราก็เอาตัววุ้นของเราเนี่ยเรียงใส่ลงไป เป็นชั้นๆก็ได้นะครับ หรือจะไปเป็นเนื้อข้างในนะครับ ไม่โม้มากเลยกว่าเดี๋ยวทำมาให้เสร็จทีดูให้ดูทีเดียวเลยว่าสวยแค่ไหน ให้ครบทุกสีเลย แต่ก็พยายามเกลี่ยๆไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกองรวมกันครับน้องๆ นี่วิธีการทำไม่ยากเลยนะครับทำกินเองได้ครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ด้วยพอเราเรียงเสร็จแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปคือเอาไปเข้าตู้เย็นครับเข้าช่องแช่แข็งเลยเพื่อให้วุ้นเนี่ยเซตตัวแล้วก็เย็นมากๆเวลารับประทานกับอากาศร้อนๆแบบนี้มันจะได้เข้ากันดีครับแทนแทนแทนนี่เป็นไงล่ะโหสวยงามมากเลยครับน้องๆครับ ทำไม่ยากเลยวิธีการมีหมดแล้วเพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยสามารถทำรับประทานเองได้เลยนะครับที่บ้านจะให้สวยกว่านี้พี่หมอก้องก็ไม่โกรธหรอกครับเพราะว่าตอนนี้ ไม่ได้สนใจรูปร่างหน้าตาอย่างเดียวสนใจเรื่องของรสชาติความเย็นกับอากาศแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น พี่จะหมอก้องจะเริ่มรับประทานแล้วนะฮะมา กินเลยกินเลย ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของผมอย่าลืม subscribe ด้วยนะครับต้อง subscribe นะครับไม่ sub ไม่ได้นะครับผมขอนะครับ subscribe นะครับได้โปรดครับผมขอจริงๆครับ นะครับ